ครับ สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเอฟซีเบิดสุขุสุคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องเดือนพี่น้อง มื้อนี้เนาะ อยู่กันสี่คนแม่ลูกพี่น้องเอ้ย ก็สิประมาณนี้เนาะ เฮิงแล้วเนาะบ่ได้ถ่ายคลิปกินข้าวยามมื้อแลงให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
อยู่กับลูกสองคนพี่น้องเอ้ย อยู่กันสามสี่คนก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย อาหารการกินเฮา แล้วก็อันนี้ก็แม่น้องเดือนกำลังเฮ็ดกินให้ลูกพี่น้อง
กำลังทอดไข่ให้เด็กๆ พี่น้อง
ภาพบ่คมบ่ชัด ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย ทอดไข่บ่นะ ทอดไข่ใส่หม้อไฟฟ้าพี่น้องเนาะ ก็คือมื้อนี้แม่น้องเดือนก็มาจนค่ำจนมืดพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้นึ่งข้าว เพราะน้องเดือนก็กินข้าวอยู่วัดพี่น้องเนาะ บ่ได้นึ่งข้าว บ่ได้มาข้าวพี่น้องเอ้ย อยู่กันแนวนี้ก็กินง่ายๆ ไปพี่น้อง แม่น้องเดือนก็กำลังทอดไข่เนาะ
แม่น อันนี้ก็แต่งกินให้พ่อแล้ว แล้วก็มาแต่งกินให้ลูกพี่น้องเอ้ย กับข้าวของเฮามื้อนี้ก็มีก้อยหนังพี่น้องเอ้ย
แม่น ก้อยหนังพี่น้อง ก้อยหนังงัวเนาะ พ่อน้องเดือนซื้อซี้นมื้อนั้นได้หนังมาพร้อมพี่น้องเอ้ย ซื้อ 500 ก็ได้หนังมาหน่อยหนึ่งพี่น้อง ได้ก้อยหนึ่งเนาะ อุ้ย ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย กล้องหลุดพี่น้อง นี่
มื้อนี้มีข่าวดีพี่น้องจ้า
แม่นพี่น้อง เดี๋ยวเฉลย เดี๋ยวฉันเฉลยเฮ้ย
บ่พาบอก
<laughs> ก็นั่งกินก่อน นี่พี่น้องเอ้ย ก้อยหนังพี่น้อง ก้อยหนังงัวน้อยพี่น้องเอ้ย นี่ แซ่บๆ พี่น้อง แซ่บๆ นำพ่อน้องเดือนแม่น้องเดือนพี่น้องเอ้ย แล้วก็มีผักขะมิกเนาะ แล้วก็ผักในสวนเองพี่น้องเอ้ย ผักหอมน้อยพี่น้อง หรือว่าผักชีลาวแม่นบ่ปุ้ย
แม่น
สิประมาณนี้เนาะ ของกินเฮา กินง่ายๆ พี่น้องเอ้ย อาหารบ้านเฮาก็สิประมาณนี้ สุกแล้วทอดไข่นะ
สุกแล้ว
ออกแล้วบ่ ลุ้นได้น่ะ มีสัญญาณเฉยเนาะ
มา มากินข้าวนำกันพี่น้องจ้า ร้อยเอาแล้วเลยได้ลูก ร้อย
นั่งกิน
ถึงว่าลูก
ถ้าบอกว่า
คุณป้าลุง
สบายดีป่ะลูกแน่
สบายดีป่ะลุงเขาบอกว่าไปมาทำร้านปิด ละไอเดือนไอเดือนต้นไอเดือนเบิด
ทอดไข่
มาเอาอันนี้เด้อ โดย
ว้าย สบายดีอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง
สบายดีสบายดีปะ สบายดีน้อย
สบายดีป่าลุง
ป่าลุง
ได้ดีน้อย
ว่าดีๆลูก
อะ อย่าเพิ่นซักพี่น้อง
บายดีปะดูน บายดีดูน
โอ้ย
นั่งดีๆนั่งกินกินกิน ป๊าดทอดไข่ใส่หม้อกระทะก็เรื่องงามเลยเนาะ งามกว่าเขาทอดใส่หม้อกระทะอีก
เขาเรียกเอามือเขากับเปื่อน มาแล้วไปเล่นพ่อแม่อีกหน่อยเดือนน่ะ แม่ลูกเนาะ
ก้อยหนังแล้วก็ ตัวก้อยบ่เบิดนี่
เรื่อง
จำกับแจ่วมะกอกพี่น้องเนาะ
ไอ้เรื่อง
อยู่ซื่อๆอยู่ดีๆร้อยอยู่ดี
แม่ ปอดตา ปอดตากับอายกายกับเอื่อยกายอ่ะกับผัวกายเนาะ
เลยหน่อยกินดีลูก
เนาะ
ๆเว้าเป็นแต่แถม
ไอ้เรื่อง
อย่าเว้าหลาย
ออกห่างเลย
ไอ้เรื่อง
บ่ถือจับ
มือถูกซ้ำ
ไอ้เรื่อง
เลขออกห่าง
ว่าเขาเป็นหมอนกอดเงา
เลขห่าง 303เมื่อนี้พี่น้องจ้า แม่น้องเดือนไปขายเสื้อผ้า ไปขายอยู่อัน บ้านโนนชมพู่ ไปขายอัน บ้านอันพ่อน้องดีแท็กนั่นแหละผัวเจซ่าแดงนั่นแหละ
เป็นจังไดบัดนี้
เพิ่นก็น่าจะได้ลงคลิปเนาะว่ามีคนอันรถล้มนั่นเด้ รถล้มนะล้มเสิงบ้านโนนชมพู่เสิงปราสาทบ้านโนนชมพู่ ไปขายเครื่องมาเว้ากัน โอ้ยว่าพอแก้วแล้วมาล้มนั่นนี่ ว่าผู้ที่เพิ่นเสียชีวิตนะฮู้จักอันเดี๋ยวเพิ่นจนเอาลงป่าแล้วจังฮู้จักว่าเป็นคนฮู้จักกันหั้นนะพี่น้อง พากันเว้ากับน้าสาว
บ้า
เว้าเพราะว่าขี่รถไปส่งปราสาทแล้วก็เฮ้ย งูสิง ตัวบักใหญ่หนึ่งโคตรอยู่ในกลางหนทางนะ
ไม่จะได้บัดนี้
มันบิดโตอยู่ตัวเดียว พอก็ขี่รถไปคอยเบี้ยนเขาข้างทางเขายันเหยียบ แล้วยังสัตว์สลัวมาหลัดอันหนาโลดข่อยสัตว์เข้าป่าเลยก็ได้หัวครึ่งรถเขายันเหยียบงู
หนทางดำนะ
ทางแดง
ทางแดงเส้นได้ปะ เส้นไปน้องชมพู่
เส้นไปน้องขอนแก่น
แม่
เห็นแล้วก่อน
แม่ แม่นู่นน่ะลูก
โดย
ทำไม
ไม่
ไงกัน
มา
ร้อยเลย
เจ้านะ
แต่ขายเครื่องพี่น้องเอ้ยแม่น้องเดือนก็จอดรถลงไปซื้อรถซื้อเลขงู
เศร้า
งูเห่างูเหลือมบ้านเฮาเพิ่นสิว่าเลขน้ำซัดเนาะงูเห่างูเหลือม งูเห่านั่น3272งูเหลือมนั่น2969 2969นั่นแหละ ถูกเลข5โมงพี่น้องเอ้ย
ดีใจเย้
72 เอางูเห่า
เย้ได้ไหมไม่พูดถึงเลยเย้ เย้ได้ไหมลอย
แม่นี่
ถือกับเฮพันเฮ้ย
สาม
ถึง3,000 กีบพี่น้องเอ้ย ได้
อ่ะ
340,000
ห้าสบ
เป็นเงินไทยก็ได้ 240,000เนาะ
สอง
เป็นเงินไทยก็ประมาณ400 บาทพี่น้องเอ้ย
จำนี่ก็ดีใจเนาะ
แม่เก่าว่าอะไรนั่น ต้องเต็มเบิก
ซื้อทั้ง5 โมง 6 โมงถึง5 โมงพี่น้องเอ้ย6 โมงบัดออกเลขห่างกับอัน เลขหน้าขึ้นมากอยู่ได้เลขหน้า
งบหน่อยเนาะ ไปซื้อหลายหูหลายเหลวหลายพี่น้องเอ้ย น้ำซัดหนึ่งเนาะมีอยู่สองปองสามปองพี่น้อง
บัดนี้ หวยอันเวียดนาม มันมีหลายชั่วโมง
มั่ว นี่
สิเอ้า
นี่สิอันนี้ก็มีขวดสิ
เขาบอกกินเด้อเสียนะ เขาบอกมากินนะ
ถือเลข
นี่แหละอะบะ
อยากกินนังงัว จะไปกินอันซีนงัวอยู่วะเนาะ มันไปจุกหรอกเนาะ
ไอเดือนไอเดือน
พูดหนึ่งก็ 500 แล้ว
ไอเดือนตอนไอเดือนกินน่ะมันหยาบะจริง
โดย
เลย ไม่หยาบ
ปิ้นออกไปแล้วพี่น้องเอ้ย
ไหนเนี่ย
อย่าง
อ๋อ
อ่ะ
น้ำจ้ะ
กินอยู่นอกคุณลูกไปกินอยู่นอกคุณแล้วไปกินนอกคุณ เออนอกไปไอ้ปลาลุงแล้วไปเอาจอกนอกไป
เอาไปกินเอาไปกินหลังนะ ก็วิทย์แหละ
อ่ะ
กินเลยลูก
ต่ออ่ะ ต่อดูไป
กูไปกินอยู่หน้าห้องยี่ร้อยลูก
ผมคนสิสงสัยเนาะก้อยหนังเป็นอะไรเนาะบ่แม่นยำเด้อพี่น้อง ยำมันสิเป็นส้มๆเนาะอันนี้ก้อยคือก้อย ห้อยก้อยหยังไปซั่นล่ะพี่น้องเอ้ย ตัวมันสิกรุบๆ หนังมันจะมีความกรุบๆกว่าหอย
จอดไม่หอนกับบ่มี
อ๋อบางเกาะ
มาเนี่ย
เห็นกับปราสาทมันก็แบบกับปราสาท ว่ะ
งูกับงูสิงอีกครับ บ่ค่อยมีเลยพี่น้องงูสิงเนาะสิเห็นออกมาคนเห็นง่ายๆ
คิดว่า เห็นแล้วจอดเล่นตอนเด็กนี่ เขาเอาจอดในตอนเด็กเด้อ
มันปวด
มันบอกปื้อ
อันปราสาทมาเพิ่นบอกเลขจักเมื่อมันซื้อเบิ่งมา
เอาโลด
มาฮอดแล้วก็จอดรถซื้อรถ
อี เจ๊แล้วเนี่ย เจ๊แล้วเนี่ยน่าจะอิ่มเจ๊น้อยหนึ่ง มา เจ๊ไหน เป็นยัง คิดบ่เบิดติ เจ๊ละ
ปราสาทน่าจะถือประมาณ 2,000 กีบ
ช่วงบ้านเราบอก ผ่านมา
ได้เงินละ
ไอ้เดือน
เดี๋ยว
กินยุ กินแต่แม่ดูดกินแต่แม่
สำหรับคลิปนี้ก็สิได้เพียงเท่านี้พี่น้องเนาะน้องเดือนน้องดาก็
เหี่ยนะ
กินน้ำ
ไอ้เดือนดูดไปไหม
อ่างเลยพี่น้องเอ้ยมันก็อิ่มไปแล้วเนาะ
แบบนี้นี่
แล้วก็พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องฝากทุกคนติดตามรับชมต่อไปเนาะ
เอาไปปะลุง
สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สบายดี